สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่แมปไทยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับผมเอารถ10ล้อนะครับผมไปขนดินแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปถมบ่อนะครับผมก็จะเป็นงานดินนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงบ่อใหม่นะครับอยู่กลางทุ่งนานะฮะตอนนี้ก็ย้ายรถไปโคไปแล้วนะครับผมก็จะมาวิ่งกับทีมงานอีกเช่นเคยนะฮะส่วนวันนี้นะครับเรามากับเจ้า ISUZU GIGAนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น12ล้อนะครับผมมีตัวลูกด้วยนะฮะคันนี้นะครับเป็นรถของช่างต้นนะครับผมขอบคุณช่างต้นมากเลยนะฮะที่ส่งรถสวยๆมาให้เล่นนะฮะ อันนี้เป็นจีก้าสีส้มนะฮะนี่ครับ12ล้ออย่างรอนะครับก็จะออกงานเที่ยวแรกนะฮะนี่ครับบังฝุ่นขยับด้วยนะฮะแล้วก็จะมากับเมกานะฮะแล้วก็จีก้านะครับผมเสียปาล์มอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม10ล้อ3คันนะครับก็จะวิ่งแค่ตัวแม่นะฮะเพราะว่าหน้างานก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับผมก็เอารถพ่วงเข้าไปได้นะฮะโอเค
มาผม
ไปครับผม นี่ภายในรถเรานะครับอย่างรอ
ไปเลยนะ
ไปเลยครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป let's go ครับผมโอ้โหมีอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนดูดิอันนี้น่าจะเป็นที่ปรับเครื่องเสียงป่ะ โอ้อย่างเท่นะฮะ
<laughs>
ก็เห็นอยู่ว่ารถพี่จะต้องออกก่อนไอ้ปาโม ตายตายตาย เปิดมาบางปามันก็ไม่สมจริงแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวว่า
รถหล่อไปก่อนครับ มาดูสักใจ
เฮ้ย
FC ได้ครับ
<laughs>
หล่อกว่าช่องน้อยเกมครับ
แรก เอ่อคนพอดีว่าเจ้าของช่องน้อยเกมหลอกกว่าช่องศักดิ์ชัยนะผม
มีแต่คนขี้โม้นะฮะทุกคนนะดูดิเขาไปนู่นแล้ว <laughs>
ไม่ได้ไม่หล่อจริงไม่ได้โม้ครับผมหล่อจริงไม่ได้โม้
ว่ารถเราทำไมตามเพื่อนไม่ทันเลยนี่ ดูดิ
รถผมเพราะผมมันมีแต่รถซิ่งพี่
เอ้ย
อ้าวรถพี่ก็ซิ่งเด้ออย่าดูถูกนะนี่อ๋อเบรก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 โอ้โหเบรกไม่อยู่
ต้องเลี้ยวโอ้โหทางเล็กกระติ๊ดเดียวอะ
รถพี่มันยาวอ่ะมันเลี้ยวแบบเลี้ยวไม่พ้นอ่ะมันเลี้ยวยาก
เลี้ยวเลยได้อยู่พ้นอยู่ มันมีอะไรเดี๋ยวอ๋อที่กดน้ำนี่ มีการเอาน้ำเข้านาได้ด้วยนะพี่
เอ้ยแป๊บนึง
วิ่งบนคันนาแล้วเนี่ย
เหมือนล้อหน้าเบรกติดว่ะเกม
ทะเลาะกันพี่เข้ามามันไม่มีทางออก
นี่เนี่ยลงไปทุ่งนาเลยนี่ ดูเขากลัวแบบไม่ได้ขึ้นดินนะฮะคุณน้อยเกมเขาแบบว่า
ไม่พี่ผม
เขาจ่อไว้
รีบกว่าเพื่อนอะ
<laughs> เขาจ่อไว้
ไม่ผมจะตั้งลำไว้ตรงนี้เฉยๆนี่
เหรอ เหรอ
ไปแล้ว
ไปเขาบอกเรานะแบบว่าอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อเดี๋ยวไม่มีที่ออกเขาบอก
<laughs> เข้ามาได้เลยพี่เข้ามาได้เลยผมมันมีที่จอดอยู่เดี๋ยวผม
เอ
ข้าวมันก็ข้าวมันแก่แล้วเนี่ย
ข้าวเน่าแล้ว
จอดหลบให้เลยนะ ใช่ข้าวมันเน่าไปแล้วเนี่ย เหยียบได้เลยเต็มที่
ข้าเหมือนพี่เกมเลยแก่แล้ว
ฮะ
อ้าว <laughs> เฉยเลย
เดี๋ยวเราจอดรอไว้ตรงนี้ก่อน
มาครับขอไปจอดด้วยครับขอไปจอดด้วย
เดี๋ยวกล้าออก มาเลยพี่มาเลยเดี๋ยวเหลือทางออกให้จีก้าม่วงด้วยนะพี่
โอ้ดู นี่นะเป็น12ล้อครับเออกันชน นกันชน ทางแคบเกิน
ขุดยากไหมอันนี้
หัวทิ่มว่ะ
เอาไม่ลงนะ
พี่เกม
ฮะ
ถอยมาอีกได้ไหม
ได้เดี๋ยวถอยให้ เคลียร์กองดินก่อนไหม
มาอีก
รถปีน่ะ
มาอีก
เออเองเคลียร์กองดินก่อนเทตอนนี้เสร็จแล้วเคลียร์กองแล้วตรงตูดก่อนมันถอยไม่ได้ อ่ะ
ไม่ได้ขับนานเนี่ยไม่โก
เออ ออกไหมนะ
โอเค ต่อคิวต่อคิว
มาดิ ปีนมาดิ
ชนแมคโครแล้วครับชนแมคโครแล้ว
เออ
เดี๋ยวเจอกันนะคันสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเขาบอก
เห็นไหม ไม่มันไม่เห็นไงรถมันปิงมันไม่โหลดไง
<laughs> เจอกันเดี๋ยวเจอกันจะปาล์มบอก
เดี๋ยวเจอกันอ่ะ
ต้องระวังแล้วแหละ
เน็ตมันไม่โหลด
บ่อกลางทุ่งนาเลย
อ๋อ
ไม่ได้ขับนานแน่ไม่โก
นี่ครับผม ดูลายดำของ คันนี้ สวยเอาเรื่อง เอ้าเรื่องครับผมนี่เห็นว่า
งานช่างต้นนะฮะอันนี้ สวยจัดเลย มาเดี๋ยวถอยให้เดี๋ยวถอยให้
โอเคครับผม ผมขับจิก้าของบางปามาทุกคนนะ กันชนไปแล้ว
พร้อมไหมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ โอเคจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะผม
เข้าอีกพี่ไหมเข้าอีก
พร้อมไหม
มาอีก
พอแล้ว
ไปครับเดี๋ยวเราไปเตรียมรถเราทีนี้
รอครับผม โอ้ยเมฆฝนมาน่ะปาล์มเห็นเมฆฝนแล้วข้างหลังอ่ะ
ฮะ
บนหัวเลยอ่ะดำเลย
ฝนจะตกกันดิ ฝนจะตกแล้วต้องรีบแล้ว
ต้องรีบขึ้นเนี่ยจะขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ย เลย
รอผม
อันนี้แล้วเราใส่เยอะกว่าเพื่อนเลยนะนี่ดูทรงละ ดัมใหญ่
ใช้ให้เท่ากันครับ
นี่ครับโอ้โหยกดัมโชว์ไปหน่อย
คันสีม่วงก็ยกได้นะ
โอ้ดูดิดูดิ
ไม่ยอมอ่ะ
นี่
ดูหม้อลมดูหม้อลม
ไหนไหนไหน
<coughs>
เอ๊ะอย่างสวยครับรถใหม่ครับ
มีกล่องเก็บแบตด้วยโคตรเท่
โอ้ระบบไฟ ดูระบบไฟครับนี่
แบบนี้นะโอ้รถดับเครื่องเหรอ
ได้
เออ
<laughs>
โอ้มีคนลั่นเครื่องเสียงมาแล้ว
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเจอของเราบ้างนะ
อ่ะพี่ไปเลย
เดี๋ยวเจอของเราบ้าง
มันเป็นแค่จังหวะเสียง
ของเรานี่แบบ
มันเป็นจังหวะแค่เสียงลมของเบสอยู่พี่มันไม่เป็นไรหรอก
ของเรานี่เปิดหมอลำสวนเลยอะ
คุณ พี่ไหม
ฮะ
และดูพี่เกมมอรถผมมันจอดอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเที่ยวต่อไปอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
เที่ยวต่อไปอ่ะ
เอาทำไมเอาทำไมมันไหลแบบนั้นอะไม่ตอนแรกมันจอดบนถนนเฉยๆนี่
อุ้ย ตายแล้ว
รถไหลอ่ะโอ้ไม่ไหวเลยอ่ะรถไหลอ่ะโอ้
แล้วแล้ว
รถไหลรถไหล
พี่ไม่มาอีกไหมมาไม่อีก
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเขาเอาออกมาจอดบนถนน
เดี๋ยวเที่ยวต่อไปดูพี่เกมขับแมคโครนะ
ไม่ทันแล้วโอ้โหเดี๋ยวไปเทกันก็ เวลาพอดีแล้ว
เรื่องของพี่ใส่เยอะมันเนี่ยปาล์ม น้ำมันใหญ่อยู่นะ
ผมใส่ให้เท่าๆกัน
<laughs> รถติด รถติด เอารถติด
เอาแล้วเอาแล้วเมกาติดครับผมเมกาติดนะฮะ ตอนนี้เมกาเราติดนะครับผม
มัวมัว มัวแต่ถ่ายรูปเอ้ย
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว คว่ำคว่ำคว่ำ
ตัวแรงครับผม
อ่ะเรียบร้อย
ไม่คว่ำพี่โอ้โห
โอ้ปาล์มดูดิ
เอารถผมปีน
ปาล์มดู
รถผมปีนที่กด รถผมปีนที่กดน้ำ
โอ้ตายตายตาย คืออะไรวะเนี่ย มันมีที่กดน้ำด้วยเหรอ
ครับผมมันคือที่กดน้ำพี่กดแล้วน้ำมันจะมีในนามั้งน้ำจะเข้านามั้งพี่
ใช่เหรอไม่มีนะ
เหมือน
น้ำท่วม10 ล้อเลยนะ
เห็นน้ำท่วมนาไอ้ขอเปลี่ยนสัญญาใช่ป่ะพี่
มี อะไรอีก
เพลงขอเปลี่ยนสัญญาพี่ น้ำท่วมนา ผมรู้ว่าพี่ร้องได้พี่ร้องเป็นผมรู้
ไป
ไปครับไปครับ12ล้อเรา โอ้ บึกบึนมากเลย
เอาอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เหลือไม่ผมอ่ะ
พี่เกมไปก่อนเลย
เอาเลย นำเลยนำเลย เนี่ยเข้าตรงข้ามนี่เอง
โอ้ จีก้าเราบึกบึนมากเลย
<coughs> ไปครับโกโก้
เฮ้ยหัวเด้งด้วย
โอ้ยควันดำด้วยโอ้โอ้รถผมควันดำจัดเลยอะ
ลืมไปวันนี้หัวเด้งทุกคันอ่ะ
ไม่เด้งหัวรถพี่ไม่เด้งแต่ควันรถพี่ดำนะ
เอาเข้าไปไหนกันแล้วนี่ออกไปตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่พี่ตรงเข้ามาเลย
ตรงที่เทเลย
เออ รถพี่จะคว่ำอ่ะ โอ้เขาไปถึงนู่นกันแล้ว
พี่ไม้ถอยตามกระบะ
มา สวยถอยเลยหักเลยหักสุดหักสุดเดินหน้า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 ชนต้นไม้ อ่าพอละถอยเลย จอดรอพี่ชะลอกันเด้อ
ครับ เบรกไม่อยู่ครับรถผมเบรกไม่อยู่ครับตอนนี้
เจอตรงไหนดีพี่ไหม
เอาไปแต่ตอนนั้นเลย ปามดูปามดู
ตรงนี้เหรอ ฮะ
ไหลรถผมก็เบรกไม่อยู่ไอ้รถผมไหลรถผมไหล
ปามดู อ๋อเหรอ อ๋อไหลใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่พี่รถผมมันไหลมา
ปามดูดิเขามาดักไว้ว่ะ โอ้ดูดิ
เขาจะรัดคิวอ่ะ
เออ ไม่ยอมจริงว่ะ
โอ้พี่ไม้เขารัดชอบรัดคิวอะผมอ่ะ ออกมา
พี่ไหมเอารถไถเข้าเลยก็ได้
เอารถไถเข้าไป เอารถไถเข้าไปกันเลยพี่
เอาอีกเที่ยวแล้ว
<laughs> ไป
ดันลงไปครับนี่ดันไปแบบนี้เลย
แคบเอาเอาดินแล้วถ่ายยังดันดินอยู่เหรอพี่
ใช่ป่ะรถไถติดผานหลังว่ะ
ถอดฝาหลังพี่ต้องถอดฝาหลัง
เออมันต้องแบบนี้โอ้โห เรื่องครับ
ผมรอที่อยู่ครับผมรอเข้าไปเทอยู่เนี่ย
ใจเย็นครับ โอ้ตัวนี้แคบมากเลยหน้างานแคบมากเลยวันนี้
มากๆครับผม
ต้นไม้มาจากไหนนะ
ใช่ต้นไม้มาจากไหนไม่รู้ครับผม ก็งงเหมือนกันนะว่ามันมาจากไหนนะ พอผมจะขายพอผมจะขายก็บอกว่าอยู่ดีๆมันก็ไม่ให้ขายครับผม
มาจากข้างล่าง
เออ
เดี๋ยวนะเกมนะโอเค
ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเกมเทก่อนเลย
อ่า
ไปยังไง
โอเคตรงนี้เลยนี่
เฮ้ยพี่ต้องไปดันกองดินของเกมก่อนนี่
โอ้พี่ไม่ต้องดันก็ได้กองผมมันเล็กนิดเดียวพี่รถผมอ่ะ
ของเกมเล็กนิดเดียวเหรอโอ้โหตาย
ใช่
ตายแล้วตายแล้ว ปั๊ม เกมบอกว่าของเกมเล็กนิดเดียว
ใช่ของพี่เกมเล็กอ่ะ
กองดินกองดิน ใจเย็นนะผมใจเย็น
ไม่ อันนู้นด้วย
ไม่ คนที่ตักใส่ให้อะมันก็นั่นแหละนะทุกคนนะ
เออ
เขาตักใส่ให้น้อยก็แสดงว่าของเขามันน้อยเหมือนกันนั่นแหละ
ตั้งได้ใส่หน่อย
ตักดินใส่ให้เราน้อยอ่ะ บักคำน้อย ครับผม ลงทุ่งนาครับผมตอนนี้
โอ้กว่าจะได้เทของเรา
นี่เดี๋ยวให้พี่เกมขึ้นขับแมคโครเลย ขับได้นะพี่เกมนะ
ได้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  เดี๋ยวไปคนละเที่ยวก็เหลือเฟือแล้วนี่
ไปของพี่วิ่งแค่สุดท้ายแล้วอันนี้เดี๋ยวพี่ดันดินรอ
รอครับผมรอรอรอ
โอ้กองดินโคตรใหญ่
เสร็จยังปาล์มเสร็จยัง
เงียบกริบเลย เงียบกริบเลย
ฮะ
กำลังดันดินอยู่ครับ
พี่ไม่พูดเลยอะตอนนี้
กำลังดันดินอยู่ครับตอนนี้
ทำไมเขาเงียบกริบเลยเนาะปาล์มเนาะ
ดันดินอยู่เนี่ยโหกองดินเบ้อเลย
เลือกสามไป
อ่า ทางปาล์มเขาตักเสร็จแล้วครับผม ถึงตาเราอะ
พี่เกม
รีบไป <laughs> อะไร
ช่วยหน่อย
รถติด
<laughs> ช่วยหน่อย
ปาล์มรถติดนะผม ตาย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 
โอ้ถมได้ประมาณครึ่งบ่อตอนนี้
เออ ตีลังกา
ครับผมถึงเวลาที่เราต้องมาเฉิดฉายวงการแมคโครอีกแล้วนะทุกคนนะ
ให้คนรอขับตั้งนานอ่ะ พี่เกม
ปาล์มเอาดินมาแล้วเหรอ
ใช่ครับกำลังมา
มาพี่รอดันอยู่
เฮ้ยทำไมดินมันแข็งจังวะ
เออ รถไถ
มันดินโคลนจริงวะเนี่ยทำไมมันแข็งอย่างวะปาล์ม
ดินดานดินดาน
หายแล้ว
อุ้ยสอจอขยับด้วย
อู้
อ๋อ โอเค
เอาปาล์มถอยมาเลยปาล์ม ถอยมาเลยครับถอยมาเลยครับ
เดี๋ยวรถเราก็จะเต็มมาแล้วทุกคนนะ ผมตักผมขับแมคโครเก่งจัดเลยพี่ ขับ smooth จัดเลยทุกคน
ไอ้ต้นไม้ต้นนี้มาจากไหนอีกวะนี่
ตอนนั้นมากับเกมมานั่น
ใช่เหรอ
ไม่เชื่อครับผม
ถอยมาเลยครับถอยมาเลยครับ รู้สึกว่าไอ้ผานถ่ายเราจะกระเด็นไปโน่นแล้วนะ
มันมากับศักดิ์ชัยครับผม
<laughs>
ดูสเกิร์ตเมื่อกี้สเกิร์ตชน
ต้นไม้อะ
มากับศักดิ์ชัย ดำเลยดำเลย
ต้นไม้มันมากับศักดิ์ชัยบอยครับผม
นี่โอ้เรียบร้อย ดันครับผม
ดันหน่อย ดัน10 ล้อหน่อยติดแล้ว
อ้าว
ไม่เอาแล้วเอาแล้ว
ไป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  เดินหน้าไป
ติด
ครับผม
ติดเลยไหม
เดี๋ยวอะไรนี่ไอ้ปาม เอ้ยไป
ใกล้เต็มมานะทุกคนนะรถเรานี่
มันหลุมกว้างเป็นเหตุนะ
โอ้อย่างแรง
โอเคเต็มแล้วผมรถเราเต็มแล้วโอเคผมกำลังออกไปเนอะ
โอเคครับ
ผมใส่เต็มลำเลย มาพี่ได้ดันแบบ
รอดันดินอยู่ครับรอดันดินอยู่
พี่ได้ดันแบบจุใจแน่นอนนะผม ใส่เต็มลำขนาดนี้
แต่ปาล์มไปแล้วนู่น
พอแล้วนี่มาเอาอีกบอปาล์ม
ไม่รู้วิ่งเรื่อยๆไหม
19 นาทีอะนี่
โอ้ยมันติดว่ะ ดินแข็ง
รถเราไม่มีแต่รถเรามีแต่นี่นะ นึกว่าไม่มีแต่
ที่บีบอยู่เมื่อกี้นี่ เฮ้ยถมบ่อถมอีกคลิปนึงน่าจะเสร็จแล้วนี่เชื่อไหม
ก็
6 ล้อมั้งคลิปหน้า
หกล้อหกล้อเดี๋ยวมีหกล้อใหม่มาเล่น
ที่มาทำรถใหม่ด้วยนะ
เดี๋ยวมีหกล้อใหม่มาเล่นพรุ่งนี้
เอาสวยๆนะ
นี่โอเคถ่ายมาเลยครับ แบบไหนอีกคันนู้น
จังหวัดแต่ใหม่อะพี่
มาครับถ่ายมาเลย ผมได้ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งบ่อ
กี่นาทีแล้วเนี่ยพี่
เออ20ไปเนี่ย ตายตายเอ้ย
นะ
ครับผมโอ้ยรถไถเขาก็ เก่งเกินนะทุกคนนะดันซะเรียบเลย
มาแล้วเนี่ย
ถ่ายมืออาชีพครับ
โอเค กองดินผมค่อยๆขึ้นมา เออกองผมพี่ไม่ได้ดันนะเนี่ยเพราะมันไม่ได้ขึ้นกองมาแค่ปาล์มนู่นอ่ะปาล์มต้องมาเทนู่นแหละถึงจะขึ้นกองปาล์มเขาถอยมา
อ้าว
เอาชนต้นไม้
โอเค เดี๋ยวค่อยมาถมคลิปหน้าเอา6ล้อมาเนาะ
ยังผมอีกเที่ยวหนึ่งพี่
เอามา
เอาไอ้ปั๊มเอ็กไปใส่มาตอนไหนวะ
ไหมเฮ้ย มาแล้วดิ
ไอ้นี่ไปใส่ไซโล
ไปใส่ไซโลมา
มาถอยมาเท
ทำไมใส่
อีกรถหนึ่ง
ทำไมใส่เกียร์ถอยไม่ได้ เอ้า
ชิบหายแล้วใส่เกียร์ถอยไม่ได้ด้วย
ไม่ได้สตาร์ทรถอ่ะ
ไปขึ้นกระบะ <laughs> ขึ้นไปกัน
อ่า
<laughs>
เอาไปคิดกระบะ
เหี้ยเลย โอ้อะไรวะ
เบียดบ้านไปแล้ว
เอาเลยถอยเลยหัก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 อ๋อ
ไปปั๊มถอยไปอีกถอยไปอีก
เอาหน้าจมบ้านแล้วเอา เขาไม่ฝีมือเลยเนาะทุกคนเนาะ
เอา
มาไถต้องดันอีกแล้ว
นี่ โอ้ดีหน่อยเราขับรถไถเซียนนะ
ติดไง
พี่เกมดึงหน่อย ดันได้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จับไม่ได้ จับไม่ได้ทำไมจับไม่ได้วะ เออติดติดติดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดึงข้างหน้าดีกว่า
เฮ้ยติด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 
เออ
ปัญหาแล้วตอนนี้ติดบ้าน
ติดต้นไม้
บอกแล้วอย่าปลูกต้นไม้
ตึงตึง เป็นเรื่องเร็ว
อันนั้นเป็นใกล้เสร็จแล้ว ผมได้ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งบ่อ
ดันเลยดันเลยดันเลย
ผมได้ครึ่งบ่อ พี่ว่าขับรถไถมันสุดแล้วนะพี่ว่านะ
สวยดันมาเลยพี่
นิดเดียวครับอีกนิดเดียว จะเสร็จแล้ว
ด้านเสมอหน่อยครับ พี่ไหม กดอีกกดอี
นะครับโอเคครับ
เอาลงอีกหน่อย
ได้เลยครับ โฟร์แมนมาคุมงานไว้เฮ้ย มันเสมอไว้ว่าเนี่ย ตาม โอ้ย พังว่ะ ที่แรกมันเสมอแล้วเว้ย
ได้แล้วแหละ เดี๋ยวคลิปหน้ามันต้องมาดันต่ออยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวค่อยมาทำต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราเอา6ล้อมานะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปถมบ่อนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ